สวัสดีครับ ดับเบิลยู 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 ดอท มอนซี่ช็อปสอง ดอท คอม นะฮะวันนี้จะมารีวิวตัว M8 PRO นะฮะ สอง สองหมื่น เอ็ม เอ เอช นะครับ จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องถึง สาม วันนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับแบต สาม วัน สามารถติดตั้งได้ทุกที่นะฮะ เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการไปติดตั้งนอกสถานที่และต้องการให้มัน record ได้นานๆนะฮะ โดยที่ไม่ต้องต่อกับไฟบ้านหรืออะไรนะฮะ มาพร้อมกับแบตลูกใหญ่เลยทำให้สามารถ record ได้ถึงนานถึง สาม วันนะฮะ ตัวอุปกรณ์ประกอบไปด้วยตัวกล้องนะฮะ แล้วก็สายชาร์จนะฮะ แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะ ตัวกล้องตัวนี้นะฮะ เป็นกล้อง WIFI นะฮะ สามารถดูผ่านมือถือได้นะครับ เราสามารถแชร์เน็ตให้กล้องและสามารถดูออนไลน์ได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานได้นะฮะ ตัวกล้องจะปล่อย WIFI ออกมาในระยะประมาณ สองถึงสาม เมตรฮะ connect เชื่อมผ่านตัวแอปนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูด้วยว่าใช้งานยังไงนะฮะ นี่เป็นตัวกล้องนะฮะ ซึ่งจะเป็นหัวเข็มนะครับ แบบนี้ เราสามารถติดตั้งได้ทุกที่นะ ติดตั้งได้ง่ายเลยนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของสายชาร์จมาให้ด้วยนะฮะ หนึ่งอันนะฮะ อันนี้เป็นส่วนของสายชาร์จนะครับ เนี่ยฮะ แล้วจะมีแบตมาให้หนึ่งก้อนนะฮะ สองหมื่น เอ็ม เอ เอช นะครับ ซึ่งทำให้ record ได้นานถึง สาม วันนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนของการใช้งานกันครับ การใช้งานนะฮะ ก่อนอื่นนะ ให้ให้ลูกค้าซื้อส่วนของ Memory Card มาก่อนนะฮะ จะใช้เมมเป็นแบบนี้นะฮะ ขนาด สามสิบสอง กิกก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ที่มันจะมีช่องอยู่นะฮะ ตรงนี้นะฮะ เป็นช่องของกล้องนะฮะ กดเข้าไป ใส่แล้วกดเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บนะครับ มันก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ การใส่ Memory Card เข้าไปนะฮะ แล้วก็ทำการเสียบสายไฟนะครับ จะเป็นสาย ยู เอส บี ที่ให้มานะฮะ เพื่อทำให้กล้องทำงานได้นานนะครับ เสียบฝั่งนี้นะฮะ ก็เป็นหัว Micro ยู เอส บี แบบเล็กนี้นะฮะ เสียบเข้าไปที่ส่วนของฝั่งตรงนี้นะฮะ จะมีช่องใส่อยู่แล้วก็หงายขึ้น แล้วเสียบเข้าไปนะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็เสียบเข้ากับส่วนของแบต แบตตัวนี้เราสามารถชาร์จกับส่วนของหัวชาร์จพวก iPhone อะไรก็ได้นะฮะ ชาร์จให้มันเต็มก่อน จะมีสถานะแบตบอกอยู่ตรงนี้นะฮะ สถานะแบตบอกอยู่ตรงนี้นะ เรากดหนึ่งครั้งนะฮะ อันนี้ผมชาร์จไว้นะฮะ ไม่เต็มนะฮะ ก็เหลือสองขีดนะครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดู ให้เสียบช่องที่มันเขียนว่า ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์นะฮะ เป็นช่องนี้นะครับ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ เสียบเข้าไปนะฮะ ปึ๊บ นะครับ เรากดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ตัวกล้องจะติดขึ้นมานะฮะ เห็นไฟสีส้มนี้ไหมครับ มันจะติดขึ้นมาแล้วมันก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าเป็นสายแพร มันค่อนข้างบอบบางเวลาติดตั้งเราก็ต้องระวังนิดนึงอย่าไปดึงอย่าไปรั้งเขานะฮะ โอเคหลังจากนั้นนะฮะเอามือถือขึ้นมานะฮะเป็น iPhone หรือ iOS Android หรือ iOS ก็ได้นะฮะ โหลดแอปที่ชื่อว่านี่นะครับ Tiny Cam จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปในส่วนของ WiFi นะครับ หลังจากเราเข้าไปในหน้า WiFi จะเจอ หน้าตัว WiFi ที่กล้องปล่อยมานะฮะจะชื่อ H-Cam ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ จะไม่มี password นะฮะเราสามารถล็อกอินได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเข้ามาในแอปส่วนของ Tiny Cam อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไป ปึ๊บ นะฮะ มันจะมันจะบอกว่าเจอตัวกล้องหนึ่งตัวฮะ กด confirm นะครับ มันจะ add อัตโนมัติเลยนะครับ เรากด play นะฮะ เราสามารถดูภาพได้ทันทีนะครับ ความคมชัดสูงมากนะครับ เป็นระดับ HD แท้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูภาพจริงกัน นี่นะฮะ ถ้าเกิดผมเลื่อนตัวกล้องก็ สามารถเลื่อนดูได้เลย นะฮะ ซึ่งความคมชัดของเขาเป็นระดับ HD เลยนะครับ ความชัดค่อนข้างสูงมาก นะฮะ นี่นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ไหลลื่นด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถดูออนไลน์ได้นะครับ ถ้าเกิดเราแชร์เน็ตให้กับกล้อง เดี๋ยวมาสอนตั้งด้วยนะว่าแชร์ยังไง นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ความคมชัดก็สูง นะตัวนี้ใช้หน้าเลนส์แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีส่วนของวันที่บอกด้วยนะครับ แล้วใครต้องการสามารถถ่ายภาพให้เซฟลงในมือถือก็กดตรงนี้ทีหนึ่งนะฮะ เป็นการเซฟไฟล์ลงมือถือ แล้วถ้าเกิดจะ record ลงในส่วนของมือถือก็กดตรงนี้นะฮะ มันจะ start record อันนี้ก็เป็นการเซฟ record ลงในมือถือโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านเมมตัวกล้อง กดทีหนึ่งครับ ฮัลโหล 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 ตัวนี้สามารถดักฟังได้ด้วยนะฮะ
ตัวนี้สามารถสามารถฟังได้
แต่เราต้องเราต้องอยู่ห่างกล้องนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดจะดักฟัง ถ้าเกิดเรามือถือเราอยู่ใกล้กล้องมันจะเป็นเสียง Echo นะครับนี่สามารถดักฟังได้ด้วย นะฮะ คุณภาพเยี่ยมมาก ต่อมานะผมจะสอนในส่วนของการตั้งค่า ในส่วนของตัวกล้องนะฮะ ก็จะมี หลักๆเข้าไปที่รูป เอ่อพวงกุญแจตัวนี้นะครับ แล้วนี้มันก็จะมีส่วนของให้ดูส่วนของ WiFi Password Memory Card นะฮะ ให้มาดูส่วนของ Memory Card ก่อน ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดต้องการให้มัน Record นะฮะ ให้ตั้ง ให้ตั้งเป็น Full Record นะครับ แล้วก็ ตั้งแบบผมเลยนะฮะ วันนี้มองมองเห็นเมมนะฮะ เป็นเมม ผมใส่ไป สามสิบสองกิกนะฮะ อันนี้มันเหลือ เจ็ดกิก นะครับ แล้วกดคำว่า confirm ปุ่มขวาบนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการเซฟค่านะฮะ ตั้งให้ส่วนของตัวกล้องมา record ภาพ นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมามาดูในส่วนของ เอ่อ อันนี้เป็นส่วนของไฟล์ใน ที เอฟ card นะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของจะสอนในส่วนของการตั้งให้มันกล้องมันออนไลน์นะครับ ให้เข้ามาในส่วนของ รูปเฟืองอีกครั้งนะฮะ แล้วก็เลือกไปที่ WiFi config นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมันจะเจอมันจะ search ตัวกล้องต้องอยู่ใกล้กับส่วนของเราเตอร์บ้านนะครับ แล้วก็ search หา Wi-Fi นะครับ ตัวนี้จะเป็นจะใช้เป็นเอ่อ Wi-Fi สองจุดสี่ นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะลองเข้าไปดูนะฮะ ต้องใส่ password ของเรานะฮะ ผมจะพิมพ์ password แป๊บนึงฮะ หลังจากใส่เสร็จนะ ให้กด confirm นะฮะ ตัวกล้องจะ restart นะฮะ ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันว่าตัวกล้องจะสามารถดูออนไลน์ได้ไหมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ต่อมาเพื่อนๆรอสักครู่หนึ่งฮะ สังเกตนะครับ ตอนนี้ผมจะเข้ามาใน Wi-Fi แล้วผมจะปิด Wi-Fi นะครับ เพื่อให้ตัวมือถือเป็น สี่จี นะครับ แล้วมาดูเราว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับกล้องได้ไหมนะฮะ ก็กลับมาในส่วนของแอป TinyCam อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิกเข้าไป ปึ๊บ นะครับ นี่ผมใช้ สี่จี นะครับ ผมไม่ได้ต่อกับ Wi-Fi ตัวกล้องนะฮะ ดูมุมขวาบนเป็นหลักนะครับ คราวนี้นะครับ ตัวกล้องจะบอกให้เราเปลี่ยน password นะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ password เก่าของตัวกล้องจะเป็น password เก่าของกล้องจะเป็น แปดหก ตัวนะครับ ผมจะใส่ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก password ผมจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งถึงเก้า นะให้จำง่ายๆนะครับ โอเคครับ แล้วกด confirm ครับ ปึ้ง คราวนี้เราสามารถดูกล้องออนไลน์ได้แล้วนะครับ แล้วสังเกตว่าผมใช้เป็น สี่จี ดู ซึ่งแปลว่าถ้าเกิดผมติดตั้งเอาไว้ใกล้กับเราเตอร์ที่บ้านนะฮะ เวลาผมออกนอกบ้านผมก็สามารถรีโมทเข้ามาดูตัวกล้องได้ นะครับผม แต่มันอาจจะช้ากว่าส่วนของตัวเวลาต่อเป็น Direct นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสัญญาณของอินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะ ว่ามันมีความเร็วเสถียรขนาดไหน นะครับ มันเป็นปัจจัยของตัวกล้องครับ ตอนนี้ภาพขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตว่าเป็น สี่จี นะครับ แต่ถ้าเกิดเน็ตบ้านเพื่อนเพื่อนมันไม่ค่อยเร็วนะฮะ ก็ตั้งความละเอียดต่ำลงมาก็ได้นะฮะ เราสามารถดูภาพสดได้ แต่ผมจะลองเอามือ ไป ขวางตัวหน้าเลนส์เนี่ยฮะ อันนี้ถือว่าลื่นไหลนะครับ แล้วมือถือผมเป็น สี่จี นะฮะ สังเกต นี่นะฮะ ซึ่งใช้งานได้จริงนะครับ ก็นี้เป็นส่วนของการใช้ในการดูออนไลน์นะครับ ต่อมาไปดูที่ส่วนของการ เอ่อ reset WiFi นะฮะ จะเป็นปุ่มทางซ้ายมือนะฮะ จะมีอยู่สองปุ่มตรงนี้ฮะ ปุ่มขวาเป็นปุ่มเปิดปิดนะฮะ ปุ่มซ้ายมือจะเป็นปุ่มการ reset WiFi กดค้างนะครับ คลิกเข้าไปเงี้ยฮะ แล้วกดค้างไว้นะครับ พอประมาณ ห้า วิแล้วปล่อยนะฮะ เดี๋ยวตัวกล้องจะเป็นการรีเซ็ต Wi-Fi นะครับ เดี๋ยว Wi-Fi นี้มันก็จะปล่อยออกมาครับผม เดี๋ยวมารอดูกันครับ สังเกตไหมครับ ตัวกล้องได้ปล่อย Wi-Fi ออกมาแล้วนะฮะ จะเป็นอันนี้ นะครับ แล้วก็จากเรากดรีเซ็ตนะฮะ จะเป็นปุ่มฝั่งซ้าย มือตัวนี้นะฮะ ไม่มีสองปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิด นี่เป็นปุ่มรีเซ็ต Wi-Fi นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ การเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวมาดูส่วนของมาดูภาพของตัวกล้องกันครับ
ต่อมาผมได้ทำการเปิดภาพให้ดูนะครับ ผมได้เปิดกล้องทิ้งไว้ สาม วันฮะ พอเราเสียบเมมเข้าไปนะฮะ จะเจอคำว่า อาร์ อี ซี นะฮะ แล้วสังเกตวันที่นะฮะ มันจะมีไฟล์อยู่ สาม วันเลยนะครับ เพราะผมตั้งไว้ สาม วัน นะเราสามารถคลิกเข้ามาดูไฟล์ภาพได้นะฮะ อันนี้เป็นไฟล์ภาพที่กล้องมัน record มานะ ความละเอียดเป็น เอช ดี นะครับ เราสามารถดูภาพได้เลยภาพคมชัดแบบนี้เลยนะฮะ มันก็จะไล่เวลาไปนะฮะ กี่โมงนะฮะ เราสามารถดูได้ไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยนะฮะ เราสามารถเปลี่ยนวันที่ดูได้นะฮะ อันนี้ของวันที่ สิบห้า นะครับ ไปดูวันที่ สิบหก เราก็สามารถไล่ดูได้เลย นะฮะ เนี่ยนะฮะ ซึ่งมันจะ record ไว้ตลอดเวลานะครับ ดีมากนะฮะ นี่วันสุดท้ายวันที่ สิบเจ็ด นะฮะ วันนี้คือวันที่แบตหมดนะฮะ นี่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็นี้เป็นส่วนของการทดสอบการดูภาพนะครับ ดูกันง่ายมากครับผม ประมาณนี้ครับ
จบแล้วนะครับส่วนของการรีวิวตัวกล้อง เอ็ม แปด เอ็ม แปด สองหมื่น เอ็ม เอ เอช นะจะมาพร้อมกับแบต สองหมื่น แอมป์นะเท่าที่ test record ได้นานถึง สาม วันนะฮะเหมาะงาน record นอกนอกสถานที่นะฮะที่ต้องการ record ได้นานๆ ถ้าใครสนใจตัว เอ็ม แปด สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยครับที่ แอท มอนซี่ช็อป นะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆจากทางเราได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ